ไม่คือไม่สิคือคือคนที่ไม่มาคือไม่ได้ส่งไปปากลามานั่งเต็มเลย
เตรียมงานนะคะ เขาเป็นคณะกรรมการพนักงานจับรางวัล
โอ้อันนี้เป็นพนักงาน
แมน
เออแม่ครัวนั่งโอ้
<laughs>
แม่ครัวเขาไม่ได้จับหรอก ไอ้พ่อพ่อลงมานั่งแต่มันเต็มไว้ก็ได้ครับ ขออนุญาตมานั่งทั้งทีมันเต็มเลยหมอลำนั่งข้างๆ
เออรางวัลใหญ่บักหลายคนก็ต้องได้คือกันล่ะ คอยถึงว่าขันไผบ่ได้รางวัลใหญ่ถือว่าช่วยเติบว่ามันหลาย เอาเพชรภาพพองพัน
เอาเงินหัวก็ออกจังใดจังมาเหมือนแล้วมาพี่นั่งครับ บางคนหอดบ่อ่านบ่อ่านแชท
เอาไม่ใช่บึงดิ
อาจารย์ประจำที่เลยนะครับ
บ่
มาแม่พ่อพ่อได้จับบ่ จับเชิญครับฮะ ถึงมาถึงอยู่ได้บักลาได้จับบ่ลูก
แม่ขั้วบอกว่ามาแม่ขั้วทั้งนั้นบอก
ไปโลดมันสิซ่า หามึงบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมี่ยงเขา
ฮะ
ครับ
เอาซื้อแต่ปีกไก่นี่นี่นี่แบ่ง
คอนวอยมีอีกไหมครับ แม่ครัวได้จับฉลากบ่ลูก คอนวอยมีบ่เชิญเด้อ มันจะได้ไม่บ่ต้อง น้ำหากันยายบึงได้จับบ่ยายบึง บึงได้จับบ่น่ะ ถามเล่าเด็กไอ้แน่ผู้ใดได้ยินน่ะ โอเค นี่แหละล่ะรอสัญญาณเลย
พี่น้องมองยังยากบรรยากาศ จับฉลากวันนี้นะคะ
ผู้ใดจัดผู้ใดจัดเลี้ยงน้ำเบอร์ของรางวัลฟังนี่กับพี่ฟังนี่ผู้ใดจัดฟังคุณกับฟังคุณเวลาเขา มันค่อยสิบ่เสียเวลา
กราบพระรัตนตรัยทั้งสามครั้งนะครับ
อาบน้ำก่อนเลย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ